ไหว้ ไหว้ครับ นี่ไงช้างเต็มเลย
นะครับเข้าเรียนเชิญได้เลยนะครับ
โอ้ยอยากกินแม่เอาอันหนึ่ง
ที่มาถึงนะครับเพราะว่า
น้ำเขียวค่ะ
อีกไม่กี่วันนะครับจะถึงฤดูภาษานะครับ
เอาเขียวเหมือนกันค่ะ
แต่ช่วงก่อนภาษาไปด้วยนะครับก็จะมีการ นะครับทอดกฐินนะครับในตามวัดต่างๆนะครับที่
ไอยอีกอันเอาน้ำแดงดีกว่าค่ะ
จังหวัด
อ๋อ
พระนครศรีอยุธยาหรือว่าตามวัดต่างๆนะ
เอาน้ำแดงก็ได้อัน
อ๋อเอาน้ำแดงด้วย
ครับในต่างจังหวัดทุกๆวัดไป
เท่าไหร่คะคุณลุง
นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ ด้วย นะครับจตุรทิศนะครับพรชัยทั้งสี่ประการนะครับคือ
กินไอติมกันใหญ่
อายุ ครับเชิญได้เลยครับท่านใดที่จะร่วมกันปิดทองให้กับพระองค์ใหญ่ องค์ที่ข้างในนะครับก็เชิญได้เลย นะครับมีเจ้าหน้าที่คอยบริการอยู่ด้านในซ้ายมือเพราะว่าหลวงพ่อองค์ใหญ่ องค์จริงข้างในนั้นนะครับมีการชำรุดทรุดโทรม นะครับลงไปตามกาลเวลา นะครับท่านที่จะร่วมกันเป็น ทำบุญปิดทองนะครับก็เชิญได้เลย เพราะว่าในการ นะครับปิดทองนั้นนะครับก็ใช้งบประมาณ นะครับเยอะอยู่นะครับก็ใช้งบประมาณในการปิดทอง ให้พระองค์ใหญ่องค์จริงข้างในนะครับก็ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านนะทุกบาททุกสตางค์ก็ได้มาจาก ประชาชนและทุกท่านนะครับที่ได้มาทำบุญในครั้งก่อน
หลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะ ที่อยุธยานะคะ สวยงามมาก
ไว้ที่ชั้นด้านล่างได้เลยนะครับวางได้เลย นะครับ ขอความ อ่าท่านบันได ทำให้ทุกท่านนะครับมีความวางไว้ที่ชั้นนะครับไป ด้านบนนะครับที่หาชั้นที่สอง กับนำธูปกับเทียนนะครับเป็นจุดไปที่ตะเกียงท่านยางนะครับหรือว่าหนังสติ๊กออกซะก่อน นะครับเมื่อดึงเสร็จแล้วนะครับให้ทุกท่านนะครับได้ นะครับวางหนังยางนะครับลงไปในถาดนะครับที่ทางวิหารพระดาทองนะครับที่ปิดทองแล้วนะครับก็จะนำ ครับทิ้งตามพื้นนะครับจะทำให้ เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนะครับที่เรียบร้อยนะครับครับองค์จำลองนะครับให้ทิ้งลงไปนะครับ คุณตาหนูทุกอันกับยาตุตาหนูนะครับเป็นคาถาประจำองค์หลวงพ่อ
บารมี แก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ
เพื่อเป็น ที่
ครับ
วันนี้ก็ที่ประโยชน์ท่านหาได้ ครับก็จะเป็นสปอนเซอร์ที่ทุกท่าน เป็นกาแฟนะครับ ทำเครื่องดื่มนะครับ
แต่ว่าแบบ
ได้
เดี๋ยว
สมัยกรุงศรีอยุธยา ส่วนปลาตะเพียนนะครับก็สานมาจากใบลานนะครับมีความสวยงาม ครับมีหลายสี นะครับมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับอยู่ในถุงเดียวกันนะครับหลวงพ่อพระมงคลบพิตรนะครับ หน้าวิหารครับขอพร ได้เลยนะครับขอพรจาก
นำเข้าไปได้ไปลูก ได้ได้บุญทำบุญให้หลวงพ่อท่าน เออ อืม
ใครที่ มีจิตใจศรัทธาที่จะร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินกับมูลนิธิพระมงคลบพิตร ก็ร่วมกันทำบุญได้ที่ ด้านหน้าวิหารครับซุ้มดอกบัวด้านหน้าวิหาร ครับเจ้าหน้าที่ก็คอยประทานซองนะครับให้ท่านได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอด นะครับ นะครับก็ ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยครับเจ้าหน้าที่ด้านหน้าวิหาร ครับ ร่วมกันเป็นเจ้าหน้าที่ทอดกฐินสามัคคี
ร่วมบุญนะซื้อแผ่นทองทำบุญติดทองครับ ครับแต่ตู้เลยแต่ตู้เลยจบจบ อ๋อหัวมุมหัวมุมอ่ะคุณยกไปเลยไปเรื่อยเดินไปเดินไปอยู่หัวมุมผู้หญิงนั่งอยู่
พี่คะแล้วเราไปติดอันไหน
แต่ตู้แต่ตู้แต่ตู้ให้ช่างเขาปิดทองให้
ใส่ไปเลย
ให้ช่างเขาปิดให้เราแวะทำบุญร่วม โมทนาสาธุ